กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาเลาะทงเลาะทาพี่น้องสิพาพี่น้องมาเก็บผักจ้า เก็บผักหูกระต่ายพี่น้องเพิ่นเอิ้นหูกระต่ายแต่ว่าเยอรมันเรียกอกอะไรนะอกนกพิราบ จ้ามามามาเก็บกันจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้าเด้อขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณที่เขามารับชมมาจ้ามามาเก็บพี่น้องนี่แอกนี่จะบ่ค่อยหลายปานใดนะทั้งนี้พี่น้องพี่เห็นบ่กำลังเกิดจ้านี่ กำลังเกิดพูนยาวไปพุ่นอีกจ้า มันสิใหญ่ไปกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าในหนังสือเพิ่นบอกว่าให้กินอ่อนๆจ้าให้กินอ่อน แซ่บได้วีเก็บกินปีไก่จ้าผักเห็นพี่น้องผู้ทางแอปฟ้าเพิ่นเก็บหลายจ้า ผักนกพิราบ อกนกพิราบถ้าแปลตามตรงภาษาเยอรมันเนาะเดี๋ยวยายวีจะขึ้นชื่อให้จ้า อุ้ยอ่อนๆเลยทุกคน มางวดก่อนยังแห้งอยู่ยังบ่ทันได้ตกทุกคน ยังบ่ทันได้เกิดฝนบ่ทันได้ตกจ้ายังบ่เกิดหลาย นี่จ้า ยายวีลวกกินกับป่นจ้างวดนั้น สิมาเก็บเอาอันจ้า ยายวีสิเลยก็ถ่ายคลิปอัน เก็บผักหูกระต่ายจ้างามๆมันต้นใหญ่ต้นสูงเด้อทุกคนเด้ออันนี้มันหัวก่อนออกหนอจ้ามันหัวก็แตก จ้า เดี๋ยวเด้อ ลักษณะใบจ้าพี่น้องเรียวๆของหูกระต่ายดอกมันก็สีชมพูพี่น้องสีชมพูอมม่วงนี่แหละประมาณนี้ล่ะ มันกินได้จ้ายายวีกินปีกายนี่ แซ่บอยู่นะพี่น้องทางยิทางฝรั่งเศสเพิ่นเอ้ยทางอิตาลีเพิ่นเก็บเนาะยายวี ยายวีเข้าไปศึกษาเบิ่งเมื่อปีกายนี่ จ้ะเพิ่นว่าคือผักบุ้งแต่ว่ายายวีก็ว่าคือผักนั่นแหละจ้าทุกคน น้อยโพดมันน่าเก็บโอ้ เด็ดบ่งามเลยพี่น้อง ให้มันเกิดอีกจ้ะแต่ว่าก็ตามทุ่งยางสิก็หลายนะทุกคนบอก ผัดน้ำมันหอยเพีย บ่ได้ถ่ายรูปซ้ำนะเมื่อกี้พุงก็นี่ทุกคนหัวก็ออก ฝนบ่ตกหลายมื้อขนาดเฮ็ดก็ยังบ่ออกเนาะ เฮ็ดอันหมอเร็วน่ะ ปกติสิได้เก็บเห็ดหมอเร็วแล้วนะ นี่จ้าต้นงามๆมันพี่น้อง ต้นงามๆมันถ้าพี่น้องผู้อยากเก็บเนาะ นี่จ้า อุ้ยงามพี่น้อง เดี๋ยวจะวีสิพามาเบิ่งตอนมันอันนี้อีกจ้า ตอนมันได้ ใหญ่กว่านี้อีกจ้านี่ งามพี่น้อง มันกินได้เด้อพี่น้องมันแม่นกินไปทั่วทีบจ้า งามมากเลยพี่น้อง เห็นบ่ อ่อนๆพร้อม ผักหูกระต่าย อ่อนเขาให้กินอ่อนๆจ้ะในตำราในหนังสือเพิ่นเนาะ เพิ่นบอกให้เก็บอ่อนๆ งามคักพี่น้องเพีย โอ้ยฝนตกสองสามมื้อพี่น้อง งามคักจ้ะ บ่อยากดึงอันนี้มันออกมาพี่น้อง ดึงรากมันเอาไว้เก็บกินเนาะ ทางยายหวีก็มีแต่ว่ามันอยู่ติดถนนคักโพดนะพี่น้องอันนี้มันอยู่ อันน้อง ฟูด้าใกล้ๆแม่น้ำเนาะใกล้ๆแม่น้ำฟูด้าจ้ะทุกคน งาม พอแล้วจ้ะทุกคน ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เอาไปแค่พอกินจ้า กินเป็นวิตามินวิตาหยังเฮา งามๆพี่น้องพี่ เอาไว้มันเกิดอีกพร้อมจ้า พี่โพดโพพี่น้องอุ้ยงามคักกำลังงามพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเบิ่งฟังนี่จ้าพี่ งามคักนี่พี่น้องมาเบิ่งนี่อันต้นใหญ่ๆมันนี่จ้านี่เห็นบ่ พี่เป็นลักษณะจังซี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ อุ้ยงามคักพี่น้องพี่ โพดโพจ้าพี่ ย้อนแสงจักหน่อยทั้งนี้พี่น้องบ่งามพี่ อุ้ยสะอ่อนคักพี่น้อง <laughs> มันถืกฝนพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะงามคักงามแน่เพีย เพียทุกคนเบิ่งจ้าจะมีเก็บพอแล้วทุกคนเก็บไปแค่พอกินจ้า งามคักพี่น้อง <coughs> อ่อนๆรวยสวยอยู่แหม เพีย เต็มเลยจ้า เต็มเลย พอแล้วจ้าพอแล้วพี่น้องอุ้ยมีความสุขพี่น้องงามคักแน่เพีย อุ้ยกำลังปงเป็นนอเป็นนอออกจ้าพี่เห็นบ่ ผักหูกระต่ายว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ สุดยอดเลยจ้างาม ทุกคนล้างทำความสะอาดจะแช่น้ำไว้ก่อน แช่เบกกิ้งโซดาไว้จ้ะทุกคน เก็บหญ้ามาด้วยนะนี่ ทีวีก็มีหญ้าพันธุ์สิงโตด้วยทุกคน จะกินกับตำหัวคอลลาบี้กุ้งสะดุ้งจ้ะ หญ้าพันธุ์สิงโตทุกคน ส่วนสิมาฮอดบ้านเหี่ยวเบิดนะจ้ะพี่น้อง โอเคนะจ้ะเนาะเดี๋ยวยายวีลวกจ้ะ ตำอันหัวคอลลาบี้ลวกกุ้งลวกหยังก่อนจ้ะ มานั่งซิมกันเนาะทุกคนมันแซ่บจ้ะทุกคนไปเก็บมากินจ้ะมันกินได้ชื่อวิทยาศาสตร์ยายวีก็ขึ้นหัวข้อให้นะจ๊ะ เขาให้กินยอดอ่อนมันทุกคนผักชนิดนี้นะ ไปกินยอดอ่อนเราก็ศึกษาใครจะกินนะก็ศึกษาดูให้เรียบร้อยทุกคน จ้ะทุกคนมาจ้า ไอพีได้ตำหัวคอลาบี้กุ้งสะดุ้งจ้าแล้วก็ มีผักหญ้าฟันสิงโตจ้าทุกคนมากินกับ แล้วเราก็มาชิมไอ้นี่กันทุกคนผักไอ้หูกระต่ายเรา ของกินเต็มเลยพี่น้อง <laughs> บ่กินเขาแต่ขนมเต็ม มามาจ้า อืม อืม ทุกคนอร่อยนะผักเนี่ย จ้ะ ล้างทำความสะอาดพี่น้อง อืม มาเลยจ้ามาเลย เผ็ดมากทุกคน ปลาร้าหมดจ้าใส่กะปิ ปลาร้าน้อยเดียว เพราะมันเป็นวันหยุดยาวนะ แล้ววีไม่ได้ไป ซื้อ จ้ะ น้ำแจบท้องคนได้ไปกินนั่นไปก่อน กินบ่ปาก <coughs> มันบ่ขมเด้อทุกคนเด้อ ผักอันนี้บ่ขมจ้ะ ตัวอะไร อยู่ในผักหรือเปล่า ขี้ยุงขี้ยาเด้อทุกคน อู้แซ่บมากเลยตำหัวคอลบีพี่น้อง อืม เลิกงานมาทุกคน มีแต่บักพริก <laughs> ว่าเผ็ดก็บ่ส่วงนะทุกคนเนาะ แคบหมูทุกคน แล้วก็มีอันขนมมันนี่เนาะ อืมกับตำบักหุ่งจ้าทุกคน อร่อย หัวโคลาบี้กรอบมากนะทุกคน จะมีลืมแบบบักฮุงเลยจ้ะ ด่านแขกไปเงินจะมีเลยบักฮุง คือหัวโคลาบี้มาต่ำแซ่บเลยทุกคน แซ่บมากนะหัวโคลาบี้ โอเคจ้าพี่น้อง วีก็ฝากไว้น้ำเด้อมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้วีน้ำเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดคลิปต่อไปจ้าคุณ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า